สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรุงเทพมหานครประกาศใครไปหกตลาดย่านบางแครีบตรวจโควิดหลังพบผู้ติดเชื้อจากกรณีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมได้ออกประกาศเพื่อเตือนประชาชนที่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดซึ่งพบว่ามีพื้นที่เกี่ยวพันต่อเนื่องจากพื้นที่กรุงเทพมาที่จังหวัดนครปฐมโดยระบุว่าตลาดบางแคพบผู้ติดเชื้อแปดสิบคนต่อมาสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่เขตบางแคได้ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกจากผู้ค้าย่านตลาดบางแคซ้ำอีกครั้งที่ตลาดสิริเศรษฐนนท์แสงฟ้าเก่าตลาดศูนย์การค้าบางแคตลาดกิติตลาดพาสมตลาดใหม่บางแคและตลาดวันเดอร์รวมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คนก่อนจะนำตัวอย่างส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบหาเชื้อโควิดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ สิบสี่ มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ระบุว่าด่วนขอให้ประชาชนที่เดินทางไปตลาดในพื้นที่เขตบางแคได้แก่ หนึ่ง ตลาดสิริเศรษฐนนท์แสงฟ้าเก่า สอง ตลาดศูนย์การค้าบางแค สาม ตลาดกิติ สี่ ตลาดพาสม ห้า ตลาดใหม่บางแค หก ตลาดวันเดอร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมให้ร่วมทำแบบประเมินความเสี่ยงที่เว็บไซต์ บี เค เค โควิด สิบเก้า เพื่อประเมินอาการของตนเองเบื้องต้นหากระบบแจ้งว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงกรุงเทพมหานครจะจัดเจ้าหน้าที่ติดต่อไปโดยเร็วที่สุดหรือติดต่อสายด่วนสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า หก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ